โอ้โห สวัสดีค่ะ สังคมสื่อสารเหรอคะ สร้างเงินสร้างอาชีพค่ะ สิ่งที่เขาทำอยู่นะไม่รู้อะไรนะก็แล้วแต่นะ สร้างเงินสร้างอาชีพ ให้เขา เกิดความมั่นคงอะนะในชีวิตจะมีบ้านมีรถมีที่ดินอะไรเงี้ยนะมีทรัพย์สมบัตินะครับ บางสิ่งอย่างที่เขาทำอยู่นะ ก็ ใครมาพบเห็นคลิปนี้นะคุณทำอะไรก็อันนั้นแหละ จะส่งให้เกิดผล ของ เม็ดเงิน ทรัพย์สมบัติ บ้านรถที่ดิน นั่นแหละแล้วก็มี กิจการเป็นของตัวเองในบ้านกงสี เป็นเถ้าแก่เนี่ยหรืออาเฮียอะไรก็ได้เนาะเนี่ย อาแปะอะไรก็ว่าไป รวยค่ะ ดวงใครไม่รู้นะคะรวยครับ